เที่ยวเขาใหญ่รอบนี้ไม่เหงาเพราะเรามากับแก๊งเด็กจิ๋วและถิ่นพักที่นี่ Marasca Khao Yai
เรียกว่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดมองภูเขาหน้าฝนที่ต้นไม้เขียวแบบตะโกนไปเลยค่ะ
อยากดูข้างในบ้านกันแล้วใช่ไหมล่ะ ตามถิ่นมาเลย หลังที่ถิ่นพักชื่อว่า Home Heaven Villa หลังนี้เขาจะมี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำถิ่นพาทัวร์ห้องนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห มีกล้องส่องดาวด้วย
ห้องนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ ไว้นั่งเล่นพูดคุยกันเด็กๆวิ่งเล่นได้กันแบบสนุกๆเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้กว้างมาก ชอบที่เขาเตรียมเบาะไว้ให้เด็กๆแบบจุกๆไปเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆเขาก็มีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานชามไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟก็มีให้นะคะ แล้วยังมีเกมให้เล่นด้วยค่ะ พอเปิดประตูออกไปก็จะมีระเบียงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถปิ้งบาร์บีคิวปิ้งมาร์ชเมลโล่ได้ด้วยนะคะ และให้เด็กๆวิ่งเล่นได้แบบสบายใจเลยนะคะ เพราะว่าเขามีรั้วรอบขอบชิดไม่ต้องกลัวว่าลูกๆของเราจะหล่นลงไปค่ะ พามาดูห้องนอนที่ชั้นลอยค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
เนี่ยเนี่ยแม่เอาถิ่นมาไว้บนอ่างอาบน้ำแบบนี้ถิ่นก็ใจคอไม่ดีเลยอ่ะ
มาที่นี่เราไม่ต้องเตรียมแชมพูสบู่โลชั่นมาเลยนะคะ เขามีไว้ให้ครบทุกอย่างเลย แล้วเขาใช้ของดีจากธรรมชาติเลยนะคะ ห้องน้ำของห้อง master นี่คือใหญ่มาก
ต่อมามาดูห้องนอนชั้นหนึ่งกันดีกว่าจะมีห้องเตียงคู่แล้วก็ห้องเตียงเดี่ยวนะถิ่นนอนห้องนี้ห้องเตียงเดี่ยว
ที่นอนที่นี่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายแบบทอพิเศษคือนอนสบายมาก อยากจะยกกลับบ้านเลยค่ะ และทุกห้องนอนของที่นี่นะคะ คือกลิ่นดีมาก
และถิ่นก็งงมากทำไมแม่ชอบเอาถิ่นมาถ่ายในห้องน้ำเนี่ย
ก็เวลาถิ่นอยู่ในห้องน้ำมันจะหล่อมากไง แม่ไม่เถียงกับถิ่นแล้วแม่ไปกินไอติมดีกว่า ใครที่ชอบกินไอติมนะคะ จะต้องถูกใจมากๆแน่นอนค่ะ ช่วงเวลาห้าโมงเย็นที่นี่เขาจะมีไอติมทำเองจากผลไม้ออร์แกนิกมาเสิร์ฟให้เรากินด้วยนะคะ มันอร่อยมากจริงๆนะคะ แม่กินไปสองถ้วยเลย
ก็เห็นอร่อยกันสองคนนั่นแหละถิ่นไม่เห็นได้กินเลย
โอ้โหพ่อค้าไอติมหล่อมาก กินไอติมเสร็จก็พากระทิงไปสนามเด็กเล่นค่ะ
สนามเด็กเล่นของเขามีสไลเดอร์ด้วยนะแต่ว่าถิ่นไม่กล้าลงอ่ะ
อันนี้เป็น moment น่ารักน่ารักของพ่อนะคะ ที่พากระถินมาเล่นม้าโยกด้วยค่ะ
แฮร์รี่มาเล่นมาโยกกับพี่ไหมว่าแต่ว่าทำไมแฮร์รี่ตัวเบาจัง
ก็แฮร์รี่เขาไม่ได้อ้วนเหมือนถิ่นไง
แม่หาว่าถิ่นอ้วนอีกแล้วนะ
อาหารเช้าของที่นี่จะเป็นแบบ full set นะคะ เลือกอาหาร main ได้สองอย่างค่ะ แล้วก็จะมีมินิบุฟเฟ่ให้ตักได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ใครสายไส้กรอกแท้ห้ามพลาดเลยนะคะ ไส้กรอกเขาก็อร่อยมาก พ่อกฐินก็คือชอบกินไส้กรอกค่ะ ตักหลายรอบเลย บุฟเฟ่ของเขาก็มีของให้เลือกหลากหลายเลยนะคะน้ำผลไม้ของเขาก็คือทำสดๆกันแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อร่อยมาก สำหรับบ้านไหนที่พาน้องหมามาด้วยจะต้องนั่งทานที่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นสองไม่สามารถขึ้นมาได้นะคะตรงระเบียงก็คือวิวดีมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
แม่ไม่ได้นั่งกินตรงนี้นะคะ แค่ทำเนียนมานั่งเอาบรรยากาศเฉยๆค่ะ แล้วก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะ ที่พร้อมกินสุดๆไปเลย
แต่ถิ่นก็ได้กินแค่แตงโมกับแคนตาลูปนั่นแหละแตงโมที่นี่อร่อยมากถิ่นชอบ
กินอิ่มแล้วก็มาทำกิจกรรมกันบ้างค่ะ กิจกรรมนี้ก็คือจะอยู่ในแพ็กเกจ Palcation ค่ะ เขาจะมีกิจกรรม paint กระถางร้อยสร้อยดินเผาหรือทำผ้าบาติกด้วยนะคะสามารถเลือกทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆได้หนึ่งกิจกรรมค่ะ
ค่ะ
แม่เลือกร้อยสร้อยให้กฐินนะคะ กฐินก็เลยได้มีสร้อยน่ารักน่ารักแบบนี้มาใส่หนึ่งเส้นค่ะ
ฝีมือแม่ร้อยสร้อยนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ทำกิจกรรมเสร็จก็ถึงเวลาอาหารเที่ยงพอดีค่ะ ที่นี่เขามีร้านอาหารที่ชื่อว่า TreeTop เขาใหญ่ค่ะ อาหารของเขาอร่อยค่ะ วัตถุดิบดีผักของเขาก็คือสดปลอดสาร เรียกว่ามาที่นี่ทีเดียวจบไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วเราก็พาเด็กๆไปวิ่งเล่นที่ dog park ค่ะ สนามกว้างๆแบบนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะที่ชอบมาก
ก็มันสนุกดีอ่ะ
และตลกกฐินนะคะ แม่พาไปวางที่ของเล่นอันนี้แล้วก็ไม่กล้าลง
โอ้โห พี่แชร์วิ่งอย่างเฟี้ยวเลยตาเอ๋เห็นถิ่นกันไหม
ที่ใน dog park ไม่ได้มีแค่สนามหญ้ากว้างๆนะคะ ยังมีเครื่องเล่นต่างๆให้เด็กๆได้ลองเล่นด้วยค่ะกฐินก็คือสนุกเลย
เนี่ยเนี่ยถิ่นจะเล่าอะไรให้ฟังพอถิ่นวิ่งเล่นเสร็จแล้วพ่อนี่รีบเข็นรถกลับเลย ไม่ใช่อะไรนะ อยากจะไปกินบาร์บีคิวกับบาร์เมลโล่เห็นไหมถิ่นพูดผิดที่ไหนย่างบาร์บีคิวกันใหญ่เลยพี่มนต์กับพ่อเนี่ย
ก็จะมีอยู่หนึ่งหมาเนี่ยแหละค่ะทำเป็นพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ก็อยากกินด้วย
ก็กลิ่นมันหอมน่ากินอ่ะ
ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าหอมน่ากินขนาดไหน เด็กๆก็คือนั่งจ้องกันเลยค่ะ มาเที่ยวรอบนี้ถือโอกาส pre-birthday ให้กฐินกับชามิลค่ะ สองคนนี้เขาเกิดเดือนเดียวกัน ปิดท้ายคืนนี้ด้วยการย่างมาร์ชเมลโล่ค่ะ มาที่นี่สามวันสองคืนไม่ได้ออกไปไหนกันเลยค่ะ อยู่แต่ Marasca เขาใหญ่ เพราะว่ากิจกรรมเขาแน่นกินอิ่มกินจุกนอนสบายมาก
โอ้โห จะไม่กินอิ่มกินจุกกันได้ไง
และเนี่ยเป็นอาหารเช้าในวันที่เราต้องเดินทางกลับค่ะ เราเลือกให้เขาใส่ปิ่นโตมาส่งที่บ้านปิดท้ายความประทับใจตอนเช็คเอาท์ค่ะ มีเอาน้ำกับขนมมาให้พวกเราด้วย
พ่อพ่อแม่แม่บ้านไหนมีแผนจะพาลูกไปเที่ยวเขาใหญ่ถิ่นแนะนำที่นี่เลย Marasca เขาใหญ่ คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ บาย